ว่าพ่อค้ากินน้ำขวดนี้แล้วเอามา วันนี้ ไม่ใช่ค่ะไปกรอกน้ำจากก๊อกนะ
ไปกรอกน้ำมา
โอ้
อ๋อวัน
ยุกยุกยิกยิกเนาะเพราะอะไรรู้ไหม
ทำแป้งอีกแล้ววันนี้
มันเป็นสูตรไงมันเป็นนี่ไง นี่ยุกยุกยิก <laughs> เกะกะว่างั้นอยากแต่งอะไรแบบนี้ หน้าสดมาหลายวันแล้ว
วันนี้น่าหรอ
ขอโชว์หน่อยโชว์หนังหน้าหน่อย <laughs> คนยังน้อยอยู่เนาะ
ครับ ทำแป้งหมักไก่ก่อน
แป้งหมักไก่แป้ง UHF นะคะ นะครับแม่ค้านะ
เชฟกล้องเชฟกล้อง
มีคนบอกว่าไม่อยากรู้อ้าวก็ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> โอ้โหอะไรกันไม่ได้สักอย่าง
มีคนอย่างขนาดนั้นเลยเหรอไม่อยากรู้ ทำไมอ่ะคนไม่อยากรู้นี่แหละเตรียมจดแล้วปากกาแล้วเนี่ย
อ่า ใช่ใช่ ไม่อยากรู้ก็เรื่องของคุณเนี่ยคนเขาอยากรู้ก็มี
คน คนไปเปิดร้านก็มีนะ
<laughs>
ไปเปลี่ยนสูตรตัวเองก็มี อันนี้แป้ง SS นะคะ
สั่งได้ครับ <laughs> สวัสดีครับ
แป้งแดงสวัสดีค่ะคนละครึ่งมีนะคะ พอมีประโยชน์มีสาระหน่อยไม่ชอบกัน
อ่า
ชอบดราม่า
นั่นแหละ นั่นแหละเขาเรียกอวตารไง ไม่ชอบสักอย่าง
<laughs> ไม่ชอบเลย
ไม่ชอบอะไรสักอย่าง แต่อยากดู
แต่อยากดู
เออ
เนี่ยนวดแป้ง สวัสดีค่ะ
แป้งแดง
แป้งแดงนะ ถามแม่ค้าพ่อค้าได้ ร้านโชห่วยแป้งแดงเป็นตัวแป้งแดง สวัสดีค่ะ นวดแป้งให้เข้ากัน นี่ ขาดไม่ได้คือผงนัวใส่ลงไปอันนี้แป้งมันเยอะก็ใส่นิดๆเยอะหน่อย
ผงอูมามิ
ใส่รสดีก็ได้ สีผสมอาหารนี่เลยค่ะ สีส้มเหลืองไข่นะ อย่าพยายามใส่ทีละเยอะๆทยอยใส่เดี๋ยวมันจะแดงเกินไปมันจะไม่สวย
ใส่นิดเดียว
เนี่ย อันนี้สีทำทองหยิบทองหยอดนะคะแล้วก็น้ำตาลปี๊บเบอร์รองด้วย ตัวนี้ได้มาตรฐานอย.นะคะแต่สีสังเคราะห์เนาะอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่มันจะดีที่สุดหนูปิมสวัสดีค่ะ ถ่ายคอนเทนต์ไหมวันนี้ ถ่ายหรือยังคอนเทนต์ ยังเลย <laughs> เอาแล้ว
วิ่งไลน์แมนเหรอวิ่งไลน์แมน
หนูปิมนะคะ FC เหมือนอาบังนะเนี่ยว่า
เออ นี่ยืดยืด
อาบังขายรถดี
ยืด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 
นี่
ยืด ยืดนี่ยืดอู้หู เคยไปอยู่อินเดียมาเนี่ยเคยไปอยู่อินเดียมาเนี่ย
อินเดีย ดูชอบดูอะไรอินเดียน่ะ พ่อค้าไม่ใส่ถุงมือเพราะอะไร
โอ้ยบางอินเดียก็ไม่ใส่แล้วทั้งประเทศไม่มีใครใส่สักคนทำอาหาร
เพราะ บางอินเดีย ใช่
ขยุมใส่ขยุมใส่
แต่ก็แบบนะครับก็ต้องเล็งเห็นเนาะนะครับ
อ่า
ไหนจะแก่กี้ดงกี้ดังก็มีนะ ชอบคนไทยอ่ะชอบบลูเบอร์รี่
อินเดียบางทีเกาตูดด้วย
เออโรตีอ่ะ
<laughs>
เขาก็รู้ว่าตัวเองสะอาดอยู่
ครับ
ทำความสะอาดนะใครจะไปแก่ขี้
ถ้าไม่เชื่อไปดูได้นะอินเดียทุกคน
สวัสดีค่ะคนละครึ่งมีนะ ประมาณนี้นะคะ
สั่งได้เลยจ้า
คนละครึ่งก็มีนะ ได้แล้วค่ะ
นี่สูตรแป้งกรอบ
สูตรแป้งกรอบ
สูตรแป้งกรอบอาบัง
เอาบังเอาบัง
<laughs>